สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับมาพบกันนะครับสวนจันฑกานต์เกษตรผสมผสาน นะครับยุคใหม่นะครับก็หลังจากที่ห่างหายนะครับไปสักพักนะครับเป็นอาทิตย์เลยนะครับ เพราะว่า โดนงูกัดงูฉกเนาะโดนงูฉกที่ข้อมือขวา นะครับเป็นข้อมือข้างถนัดเลย นะครับก็นอนโรงพยาบาล2 วัน 2 คืนด้วยกันนะครับ วันนี้กลับมาแล้วนะครับ กลับมาก็ เริ่มงานเพิ่งเริ่มงานนะครับ วันนี้ก็เลยพา ทุกท่านเนี่ยมาชมบรรยากาศกันก่อนนะครับ ว่าช่วงนี้เนี่ย เราทำอะไรไปมั่งนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับก็ที่เพื่อนกำลังเห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของผักกาดขาวนะครับ2แปลงด้วยกันนะครับ ช่วงที่ไม่ได้อยู่ก็ไม่ได้ดูแลนะครับ ก็ทำให้ ไม่ค่อยงดงามสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เหมาะกับการเพาะปลูกอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่า อากาศได้ความชื้นได้นะครับ ทุกอย่างดีหมดนะครับ ไม่ดีอย่างเดียวคือเราไม่ค่อยสบาย <laughs> นะครับอ่ะโอเคครับวันนี้นี่เป็นผักกาดขาวนะครับแล้วเป็นแปลงกะหล่ำดอกเราลงเลยนะ ปีนี้น่าจะลงไม่เยอะนะ เพราะว่า อย่างที่ทราบกันอยู่นะครับ ปีนี้ราคาสินค้าไม่ค่อยที่จะดีนักนะครับ อันนี้ก็เป็นสแลนที่เราคลุมแปลงไว้ได้3 วันแล้วนะครับ วันนี้จะเปิดช่วงเย็นๆนะครับ แล้วก็ปั่นดินรอแล้วลงปลูกวันนี้เหมือนกัน นะครับ ผมเนี่ยหลักๆเลยก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ก็จะมีผักบุ้งจีนนะครับทางด้านนี้นะครับ ก็ทิ้งไปเลยนะเพราะว่า มันมีปัญหาของโรคราขึ้นสนิมราสนิมนะครับ ก็ทิ้งไปเลย นะครับ4แปลงด้วยกันก็เป็นแปลงละ2 กิโลเป็น8 กิโลนะทิ้งไปแล้วนะครับนี่ครับเกิดครับ วันนี้ก็จะมา เตรียมดินนะครับ เตรียมดินในนาและข้างล่างแล้วนะครับ หลังจากที่เรา เก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่ครับเพื่อนครับ ติดกันเลย กำลังจ้างคน แถวบ้านนะครับ มาไถให้นะ นี่ครับ ก็ดินยังชื้นอยู่นะ แต่ว่าถ้ายังปล่อย ไว้มันก็ยังไม่แห้งสักทีหรอกนะครับ ก็คงต้องไถตากดินไว้นะครับ นี่ ก็ยังมี เนี่ยเพื่อนๆมีน้ำขังอยู่ เป็นแอ่งเล็กๆนะครับ แต่ว่าค่อยๆไถไปแล้วกัน นะครับ แม่มยืดจังรีทมเลย ฮะ
เดี๋ยวทดลองก่อน
นี่นะครับ ก็ ซังข้าวเนี่ยค่อนข้างจะหนานะครับ แต่ว่า ค่อยๆทำแล้วกันนะครับ นี่ครับหนามาก ไม่กะกัดตึงๆ จอ ตะปะ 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 ดื้อ ไม่ค่อยเชื่อเราเท่าไหร่ นี่ครับ ครับเพื่อนๆ ครับ ก็กว่าจะจับจุดได้นะครับ เล่นเอาซะคนไถเนี่ยเหนื่อยเหมือนกันเลยนะครับ เนื่องจากว่าฟางที่อยู่ในนาเนี่ยค่อนข้างที่จะหนานะครับ เราไม่ได้เผานะครับ เราอาศัยแบบว่าไถกลบเลยนะครับ แล้วก็จะตากดินไว้สักวันหรือ 2 วันนะครับ เดี๋ยวก็จะให้รถไถใหญ่เนี่ยลงมาปั่นดูนะครับ ก็เดี๋ยวดูนะครับว่าเขาจะกล้าลงมาไหม เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยเราคุยกับเขาแล้วเนี่ย ปรากฏว่าเขาไม่กล้าลงนะ เขากลัวมันติดหล่มนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะ นี่นะครับ มันก็ยังชื้นอยู่ ชื้นมากเลยนะครับ ก็อาศัยค่อยๆ ไถไปเรื่อยๆ นะครับ ไม่ได้รีบร้อนอะไร เพราะว่าวันนี้เราตั้งเป้าหมายไว้ที่ไถให้เสร็จนะครับ เพื่อทำการตากดินไว้ 2 วันนะครับ แล้วก็จะมาจัดการอีกทีหนึ่งก็คือวันเสาร์นะ เพราะว่าเราจะวางแผนคือจะต้องลงผักในวันอาทิตย์นะครับ ให้ได้อย่างน้อยก็สักแปลงหนึ่งนะครับ โดยตรงนี้นะเราวางแผนไว้ที่เป็นผักบุ้งจีนก่อนนะครับ เนื่องจากว่าถ้าจะลงผักอื่นๆ เนี่ยเกรงว่าอาจจะมีปัญหา เนื่องจากว่าฟางที่มันมีอยู่มันมีความหนาเยอะนะครับ ถ้าปลูกอย่างผมเคยลองกะหล่ำดอกเลยนะ ลองกะหล่ำดอกลงมากัดขา ปรากฏว่า รากเนี่ยมีปัญหานะครับ ก็เสียหายไปเยอะเลยพอสมควร เลยคิดว่าน่าจะลงผักบุ้งจีน ส่วนกะหล่ำดอกกับผักกาดขาวน่าจะปลูกไว้ข้างบนนะครับผม นี่ครับเพื่อนครับ ก็วันนี้นะครับภารกิจการไถดินในนานะครับ เพื่อเตรียมการปลูกผักในฤดูกาลปีนี้นะครับ ปี 67 นะครับ ก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับเพื่อนครับ โอเคครับ ก็วันนี้นะครับเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมพวกเรานะครับมาโดยตลอดนะครับ เราจะนำเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับทางด้านการเกษตรของพวกเราเนี่ยมาเล่าและก็มาให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ